สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับวันนี้ก็พามาชมนะครับวันนี้ก็ พามาชมตูดฮอนนะครับเป็นของอาร์มี่นะครับผม500 วัตต์นะครับรุ่นAU นะครับ650นะครับตัวนี้ก็จะเป็นของ500 วัตต์เป็นของอาร์มี่นะครับสภาพสวยๆนะครับสภาพสวยๆตัวนี้ใช้งานน้อยมากนะครับ สภาพสวยๆนะครับ เป็นตูดฮอนนะครับ500 วัตต์นะครับแรงนะครับของอาร์มี่นะครับตัวนี้นะครับก็ทางร้านนะครับขายตัวละ750 บาทนะครับ750 บาทนะครับพี่ๆตัวไหนนะครับ สนใจก็ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ 0837398945 นะครับที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์สินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับเป็น ตูดฮอนตัวนี้ก็จะเป็นของคอเล็กนะครับ ใช้กับปากทั่วไปได้นะครับปากปกติที่มันเป็นปากเดียวนะครับหรือจะเป็นปากสี่ปากนะครับเป็นของพวกSA หรือ ต่างๆนานานะครับก็ใช้งานได้นะครับสำหรับลูกค้าที่เอาไปใช้งานทั่วไปก็เดี๋ยวนี้ก็ฮิตก็จะเป็นของงานประชาสัมพันธ์นะครับก็ใช้งานคุ้มนะครับตัวละ750 บาทนะครับคุ้มแน่นอนนะครับนี่ครับ สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ร้านนะครับ 0837398945 นะครับที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์มีอยู่8ตัวนะครับเบ็ดเสร็จมีอยู่8ตัวนะครับสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับหรือมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็เอามาแลกตีเทิร์นได้อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับก็ฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสินค้ามีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับก็มาแลกตีเทิร์นได้นะครับ นี่ก็นี่ครับเจ้าของร้านนะครับเจ้าของร้านนะครับคนนี้ เจ้าของร้านนะครับ ตรวจงานนะครับเจ้านี้ตรวจงานนะครับ สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์สินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับอยู่จังหวัดปทุมธานีคลอง3คลองหลวงนะครับเส้นหลักนะครับนี่ครับ หมุนได้เลยนะครับมีก็จะเป็นพวก นี่ครับก็ใช้งาน นี่ครับ ใช้งานง่ายนะครับก็ขั้วดำแดงนะครับใช้งานเสียบเข้าไปได้เลยนะครับที่ร้านนะครับสนใจตัวไหนนะครับสินค้าตัวอื่นต่างๆนานาก็มีให้ท่านให้พี่ๆทุกท่านได้ชมนะครับว่าจะเป็นสินค้ามือหนึ่งมือสองมีบริการเก็บปลายทางนะครับ สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับตูดฮอนเป็นของอาร์มี่สาแก้วนะครับมีอยู่8ตูดนะครับ คู่ละ 1,500 นะครับตูดละ750 บาทนะครับสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้ฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก็สินค้าก็ จะได้ขึ้นหน้าเฟซหน้าช่อง YouTube ไวขึ้นกว่าเดิมนะครับติดตามก็จะได้เห็นสินค้าไวกว่าเพื่อนนะครับฝากทุกท่านนะครับไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะครับมีสินค้าตัวไหนก็เด็ดๆนะครับ ก็จะมาให้ชมรมเครื่องเสียงได้ชมอีกนะครับ ก็ไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะครับตูนละ750 บาทนะครับสนใจที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับเบอร์โทร 39 8945นะครับหรือชื่อเฟซก็พิมพ์เข้าได้เลยนะครับนรัญศักดิ์ทัชซาวด์ก็ขึ้นเข้ามาแล้วนะครับสนใจนะครับไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ